อ้าว
ตู่คุณตู่ภพธรซื้อบ้านอะไรของเขาทางเข้าโคตรเปลี่ยว
เอามือเปิดไม่ได้พี่ตู่ตู่เอามือเปิดไม่ได้
เฮ้ยโหลน้อยลูกกัน
อ้าว
โธ่
ดีนะวันนี้เราก็ได้มานอนบ้านพี่ตู่แบบว่ายังไม่เคยมีใครมานอนก่อนด้วย
มีเพื่อนมานอนบ้างแต่ว่าถ่ายรายการเนี่ยยังไม่มี
ไม่แต่นี่เราจะนอนด้วยกันไง
หรอ
ใช่อ้าวยังไม่รู้เหรอนี่เรานอนกัน3 คนเลย
เตียงเดียวกัน
เตียงเดียวกันแล้วพี่ว่านตอนที่ทอมโทรไปชวนไปนอนบ้านเพื่อนไปนอนบ้านคนนู้นคนนี้ไงพี่ว่านรู้สึกไง
ไม่รู้ว่าจะทำจริงไงก็เลยบอกเอาไปก่อน คือเราเป็นประเภทแบบรับปากไปก่อนอยู่แล้วแต่เดี๋ยวค่อยเบี้ยวทีหลัง
คือเราเปิดที่ดูดควันไม่ได้ไงเพราะเดี๋ยวเสียงแม่งเข้าไง
จริงเปิดได้พี่แต่พวกพี่แบบคุยดังๆ
เปิดดีกว่านะครับคือถ้าได้น้ำนั้นมาราดนี่หน่อยนะ
อะไรนะพี่
คือถ้าได้น้ำนั้นมาราดหน่อยนะแลมเลย